เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆมาเก่งเรื่อง Simple Harmonic กันนะครับ เอาเรื่อง Harmonic เนี่ยมันเป็นเรื่องของม ห้า เนาะอ่ะใครที่เรียนม ห้า หรือน้องที่อยากจะทบทวนม ห้า เนี่ยก็ดูคลิปนี้ได้นะ โอเค มาถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเตรียมตัวเตรียมใจไม่ต้องโหลดชีตนะเพราะพี่ไม่มีให้ก็จดตามนี่แหละไปะเป็นยังไงมาลุยกันเลย โอเคไปะ let's go ทีเนี้ย Simple Harmonic คืออะไรอะพี่ทำไมเราต้องเรียนเรื่องนี้ มันอยู่ในม ห้า เทอมหนึ่งนะ Simple Harmonic เนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามัน Simple มันง่ายๆ Harmonic ก็คือแบบการอารมณ์แบบการเคลื่อนที่แบบคาบ โอ้โห พี่อธิบายได้เข้าใจมากนะ พี่ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ ก็คือว่าการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาที่เดิมนั่นเอง สมมุติว่าถ้าเกิดพี่มีอะไรดี พี่มีลูกตุ้มเพนดูลัมอ่ะเหมือนเหมือนในรูปตัวอย่างนี่แหละนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดวิดีโอให้ดูแต่ให้เห็นตัวอย่างจริงก่อน สมมุติถ้าเกิดว่าพี่มีสาย สายไฟอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะ มองไอตัวกลมๆมันเป็นลูกตุ้มแล้วกัน แล้วก็สายไปอย่างนี้ปุ๊บกลับไปกลับมากลับไปกลับมา อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบคาบถูกต้องปะอ่ะก็ simple harmonic นี่แหละกลับไปกลับมาง่ายๆ เอาง่ายๆนะพี่สรุปให้ก็คือว่าเอ่อ เอส เอช เอ็ม เนี่ย simple harmonic ก็คือการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาเนาะคอนเซ็ปต์ก็คือกลับไปกลับมา หมายความว่าคาบเท่าเดิม คาบคืออะไรพี่ คาบก็คือว่าเวลาในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ ถ้าเกิดว่าน้องเดินไปหน้าปากซอยแล้วกลับมาบ้านตัวเองเนี่ย ใช้เวลาเท่าเดิมทุกครั้ง ก็เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบคาบก็ได้นะ ไปกลับไปกลับใช้เวลาเท่าเดิมตลอด ก็เหมือนกับตัวนี้นั่นเอง เคลื่อนที่กลับไปกลับมาตลอดนะไปซ้ายไปขวา ที่จริงมันต้องเป็นเชือกที่มันดีกว่านี้นะ อันนี้คือพี่เอาสายชาร์จมานะมันจะกลับไปกลับมาอย่างนี้ ด้วยเวลาเท่าเดิมเนาะ ไปถึงนี่ ไปตรงนี้ มาตรงนี้ก็ใช้เวลาเท่ากับตัวนี้ ไปตรงนี้เท่ากันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าการเคลื่อนที่แบบนี้มันมีระยะสูงสุดเท่าเดิม เช่น พี่เคลื่อนที่แกว่งไปทางนี้ ถ้าเกิดว่าพี่ปล่อยอย่างตรงนี้นะ มันก็จะมานี่ปรึ๊บที่มุมเท่ากัน เหมือนกันเลย แล้วมันก็กลับไปกลับมาที่เดิมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าวันนี้เราคิดแบบ simple simple ง่ายๆนะ เราจะไม่คิดถึงเรื่องการสูญเสีย ไม่คิดถึง loss ไม่คิดถึงแรงต้านอากาศ ไม่ต้องคิดอะไรมันวุ่นวาย แค่นี้ก็ยากแล้วอะจริงๆนะ harmonic อย่างง่ายทำอย่างยากอะบอกเลยเรื่องนี้ แต่ว่าเอาตรงๆ มันไม่ยาก มันมีอยู่ไม่กี่ key to success แล้วกัน ทีเนี้ยวกวกกลับมาแล้วกัน simple harmonic เนี่ย พี่จะแบ่งเป็น สอง part หลักๆ part ที่เป็นสมการ sin cos อ่ะ สมการคลื่น ถ้าเกิดว่าน้องเรียนคลื่นมาแล้ว หรือยังไม่ได้เรียนคลื่น มันคือสมการเดียวกันกับเรื่องคลื่น แต่ถ้าเกิดว่าน้องไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อธิบายให้กับส่วนที่สอง ส่วนที่สองก็คือ การ เคลื่อนที่แบบคาบเราจะพูดถึงสมการของคาบกันโอเคนะอ่ะย้ำใหม่อีกทีหนึ่งส่วนแรกเราพูดถึงสมการคลื่น สมการของการกลับไปกลับมาหาการกระจัดหาระยะสูงสุดอะไรประมาณนี้ส่วนอีกอันนึงเราจะพูดถึงว่าเออถ้าเกิดว่าพี่มี ความยาวเชือกเท่านี้มีสปริงเท่านี้ถามว่า มันจะมีคาบการเคลื่อนที่เท่าไหร่โอเคป่ะอ่ะก็ประมาณนี้ความแตกต่างระหว่างสองหัวข้อไอ้ตัวหัวข้อที่สองเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันเพราะว่ามันง่าย <laughs> มันง่ายเอาตัวเอาตัวยากก่อนอ่ะโอเคเราย้อนกลับมาที่ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้คืออะไรพี่ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องมองไม่ออกนะมันคือลูกตุ้มเพนดูลัมที่พี่เอาให้ดูเมื่อกี้นะอ่ะส่วนใครมองภาพไม่ออกพี่ไม่เก็ตว่ะอ่ะมานี่มานี่ เดี๋ยวเปิด เปิดวิดีโอให้ดูนะอ่าเปิดวิดีโอให้ดู Simple Harmonic อ่ะไม่มี เฮ้ยคลิปนี้ เรามาเป็นปลิงนะฮะเราจะมาดูดคลิปนะก็คือไอ้ลูกตุ้มเหลืองๆเนี่ยมองเห็นปะวะ อ่ะน่าจะเห็นอยู่อ่ะไอ้ลูกตุ้มเหลืองๆเนี่ยเขาพยายามจะสาธิตให้ดูว่าเออ ระหว่างการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยเห็นไหมมันก็สามารถเป็น Simple Harmonic ได้เหมือนกันแล้วการเคลื่อนที่แบบเนี้ยแกว่งไปแกว่งมามันก็คือ Simple Harmonic น้องสังเกตได้ว่าถ้าเกิดไม่นับขนาดเล็กขนาดใหญ่นะมันเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะดูที่เมาส์พี่แล้วกันมันจะอยู่ที่เดิมตลอดนะกล้องก็ถือไม่ค่อยนิ่งเลยอ่ะถือนิ่งสิเห็นไหมว่ามันจะกลับมาที่ตัวลูกศรพี่เสมอกลับมาที่ลูกศรพี่ทุกครั้งอ่ะอยู่ตรงไหนดีอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะนิ่งๆดินิ่งๆดิ อ่ะโอเค อ่ะประมาณนี้น่าจะกลับมาประมาณนี้มันก็กลับไปกลับมาน้องมองดูว่าเอ้ยมันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวาแค่นั้นเองมันไม่ได้แบบเอ่ออะไรวุ่นวายมันยากเลยนะแต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงการโอ้โหพี่ถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงการแปลงเป็นกราฟไซน์แปลงเป็นกราฟคอสเอาไว้ครั้งต่อไปแล้วกัน ครั้งเนี้ย พี่จะพาแบบว่าดูว่าไอ้สมการไซน์คอสเนี่ยมันใช้ยังไงดีกว่าพี่ไม่สนใจหรอกว่าทฤษฎีมันจะมาไงเอาไว้คลิปอื่นเรามาดูว่ามันใช้ยังไงดีกว่าโอเคนะน้องรู้ว่าเออมันกลับไปกลับมามันจะมีอยู่สามจุดหลักๆที่พี่จะให้โฟกัสนะ โอเค นะขอยกนิดนึงนะ ปึ๊บถ้าเกิดว่าเป็นลูกตุ้มเนี่ยแกว่งกลับไปกลับมาน้องสังเกตดูนะว่ามันจะมีอยู่สามจุดจุดนี้ก็คือจุดที่ว่ามันไปได้สูงสุด เขาเรียกว่าแอมพลิจูดเห็นนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันนะรูปมันอาจจะเหมือนกันแต่ว่ามันต้องเท่ากันเอาเป็นว่าน้องต้องรู้จักคำคำนี้นะคำนี้ดีไม่ใช่ อ่ะอันนี้ก็คืออะไรเอ่ย เขาเรียกว่าจุดสมดุลนะถ้าเกิดว่าพี่ลากเส้นตรงกลางมาเนี่ยอ่ะสมมติว่ามันตรงแล้วกันนะพี่สายตาเบี้ยวๆไปนะอ่ะอ่ะสมมติมันตรงนะสมมติว่าตรงนะอันนี้คือที่จุดสมดุล สมดุลนะ อันเนี้ย จุดตรงนี้คือที่จุด max นะครับพี่จะชอบตั้งชื่อว่าจุด max เทนิสันไม่ใช่ <laughs> ใครดักแก่เนี่ยใครเคยดูเบนเทนหรือเปล่าอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ เรามาดูต่อก่อนที่เราจะนอกเรื่องกัน ทีนี้ลูกตุ้ม pendulum เนาะมีจุด max ฝั่งขวา แล้วก็ต้องมีจุด max ฝั่งซ้ายมือ อันนี้ก็ max เหมือนกัน โอเคนะ ทีนี้ยังไงต่อพี่ เราต้องรู้กันว่าไอ้มุมเซตาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีค่าน้อยมาก น้อย มาก หมายความว่าระยะที่มันเป็นเส้นโค้งตัวนี้นะน้องอดูตรงนี้นะ กับไอ้ระยะที่พี่ลากตรงๆเนี้ยมันมีค่าใกล้เคียงกันมาก เขียนนะพี่วาดให้มันใหญ่หน่อยมันจะได้มันจะได้ดูง่าย แต่ความเป็นจริงมันอาจจะประมาณเท่านี้นะเท่านี้ฟึบ เนี่ย ใช่ไหม แทบไม่ต่างกันเลย เห็นไหม ไอตัวระยะ x ตัวนี้กับระยะที่เป็นเส้นโค้งตัวนี้โอ้โหแทบไม่ต่างกันนะดังนั้น Simple Harmonic มีคีย์สำคัญก็คือว่าเซตาจะน้อยมากๆเซตาน้อยก็คือมุมที่เกิดขึ้นมันน้อย น้อยกว่าประมาณสิบองศาก็ได้อะประมาณสิบองศา โอเคนะเกินกว่านั้นใช้ได้ไหมก็ใช้ไม่ค่อยได้ค่ามันจะเพี้ยนแต่ถามว่าต้องไปจำไหมไม่ต้องจำเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็อยู่แค่สิบองศาน้องสามารถเทคสูตรทุกอันที่พี่สอนแล้วก็ออกได้เลยโอเคปะ อ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ก็คือคีย์ของรูปนี้นะอ่ะคีย์ของรูปนี้ก็คือจุด max น้องต้องจำไว้เลยว่าที่จุดเนี้ยระยะการกระจัด x จะมีค่าเท่ากับ x max หรือว่า amplitude นั่นเองโอเคนะ amplitude ก็คือระยะสูงสุดบางที่เขาใช้เป็นตัว r เนาะอ่ะ r อันนี้คือ amplitude นะจุดมีหน่วยเป็นเมตร ส่วน r เนี่ยเขาจะใช้อีกชื่อหนึ่งก็คือรัศมีที่จริงมันมาจากวงกลมเนาะวงกลมเนี่ยเราเอาไปคิดเป็นกราฟไซน์ต่อแต่ ลึกเกินลึกเกิน อย่าไปแคร์มันมากน้องทีนี้ระยะสูงสุดเนี่ยก็คือเราจะวัดจากตรงกลางนะเราจะวัดจากตรงกลางทุกครั้งก็คือตรงนี้ x เท่ากับศูนย์ โอเคนะและที่จุดปลายสุดเนี่ยยังมี อีกอย่างหนึ่งอีกสองอย่างก็คือว่า ค่าความเร็วตัวนี้ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ความเร่ง a ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ a maximum อ้าว ความเร็วมันเป็นศูนย์ความเร่งมัน เยอะสุดได้ไงน้องลองคิดสภาพตามนะถ้าเกิดว่าพี่แกว่งไปปุ๊บแล้วไม่มีอะไรมาหยุดมันไว้เลยเป็นไงเคลื่อนที่เป็นวงกลมถูกต้องปะแสดงว่าการที่ว่ามันจะหยุดได้เนี่ยมันก็ต้องมีความเร่งเอาง่ายน้องเหยียบเบรกแล้วแหละมาตรงนี้เนาะปุ๊บ เหยียบเบรกค่อยๆเหยียบเบรกฟึบแล้วก็หยุดตรงนี้อันนี้คือเหยียบจนมิดแล้วนะอ่ะรถเลยหยุดไอ้ วงกลมตัวนี้มันเลยหยุดนิ่งอารมณ์เหมือนเหยียบเบรกคิดเหมือนกันเลยดังนั้น a max ของเราก็จะมี ค่าเป็น max แล้วก็มีทิศทางไปทางนี้ ทางลบก็คือไปทางซ้ายอ่ะพี่ขอวาดทิศทางนิดนึง อันนี้คือ a max ลบ a max ฝั่งนี้นะ ลบ a max กับตัวนี้ อันนี้คือ amplitude A น้องสังเกตนะว่า เฮ้ย A กับ A max เนี่ย amplitude ระยะการกระจัดกับความเร่งมันคนละทิศกัน ดังนั้นตัวที่จะให้โฟกัสก็คือเครื่องหมายของ A max กับตัว X max หรือว่าเครื่องหมายของ amplitude โอเคนะมันตรงข้ามกัน ให้รู้ว่าทิศทางมันตรงกันข้ามกัน ระหว่างการกระจัดแล้วก็ความเร่ง โอเคนะ แล้วไงต่อ แล้วเราย้อนกลับมาที่จุดสมดุล จุดสมดุลเนี่ยแน่นอนว่ามันอยู่ต่ำสุด ความเร็วจะต้องเยอะสุด ตัวนี้ v เท่ากับ v max เลย โอเคนะ v เท่ากับ v max แล้วยังไงต่อ ความเร่งมีค่าเท่ากับศูนย์ โอเคนะ อารมณ์เหมือนน้องปล่อยแล้ว ไม่มีความเร่งตัวนี้มันสูงสุดแล้ว อารมณ์เหมือนเหยียบคันเร่งเต็มที่เลย ไม่มีเบรกแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นความเร่งเป็นศูนย์ อันนี้ก็เหมือนเดิม พอขึ้นมาตัวนี้ปุ๊บ แอมพลิจูดไปทางซ้าย อ่า การกระจัดไปทางซ้ายมือ x x หรือ a ก็ได้ x เท่ากับ a นะครับ ที่ตรงนี้ ดังนั้นที่ฝั่งนี้ x มีค่าเท่ากับลบ a นะลบ a ขอใส่เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน x มีค่าเท่ากับลบ a โอเคนะ แล้ว a max มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับลบ a max เนาะอ่ะต้องเขียนว่า a เฉยๆเนาะ มีค่าเท่ากับลบ a max เอ้ยเป็นบวก a max โทษที a max มีค่าเท่ากับบวก a มีค่าเท่ากับบวก a max เออ a max อย่างนี้นะ โอเค ก็มันก็มีที่ตรงกันข้ามเนาะ อ่ะ x ไปทางซ้าย ไอ้นี่ก็ต้องไปทางขวา แค่นั้นเอง กระจอกมาก ส่วน v เป็นไง v ก็เป็นศูนย์จบ โอเคนะ อันนี้คือจุดสำคัญเลยสำหรับเรื่อง Simple Harmonic เอาเป็นว่าคีย์ของรูปนี้ก็คือว่า ตรงกลางนะ ตรงกลาง คือสมดุล สมดุล x เป็นศูนย์ v เป็นศูนย์เฮ้ย v เป็น max โทษที v เป็น max แล้วก็ a เป็นศูนย์โอเคนะ แล้วก็คือจุดปลายอ่ะจุดปลายคือแบบระยะสูงสุดเนาะคือ max amplitude x เท่ากับ max อ่า x เท่ากับ amplitude หรือว่าเท่ากับ x max หรือเท่ากับ r ก็ได้นะอ่าเท่ากับ r มีอะไรอีก มีความเร็ว v อ่ามีความเร็ว v เท่ากับศูนย์ ความเร่งเท่ากับลบ a max นะอ่าลบ a max เอาเป็นว่าสำคัญก็คือ a กับ x ทิศตรงข้าม โอเคนะ อ่าขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยกิ้ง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 อ่าอุตส่าห์ได้มาอ่ะก็ประมาณนี้สำคัญก็คือ A กับ X มีทิศตรงข้ามนะสำหรับน้องที่เรียนมปลายเนี่ยโจทย์จะชอบถามตัวนี้มากเลยว่าเอ้ย x กับ A เนี่ยมีทิศยังไงแล้วก็จำไอ้พวกที่พี่เป็นคีย์ลัดให้นะ กลาง กลางคือสมดุลปลายคือ max เนาะ amplitude มีค่า max ไม่จำเป็น max ดีกว่าอ่ะปลาย ปลายคือ x เท่ากับ a เนาะเท่ากับ x max หรือเท่ากับ r ก็ได้แล้วแต่ v มีค่าเท่ากับศูนย์ส่วน a max มีค่าเป็นลบเนาะ a มีค่าเป็นลบ a max แล้วก็มีทิศตรงข้ามกับการกระจัดด้วยโอเคไหมอันนี้ก็คือ part แรกเดี๋ยวเราไปเจอกัน part ต่อไปนะอ่ะ